ที่นี่สวนของ พี่แดงช่วยเล่าตัวนี้ให้ฟังหน่อยว่าคร่าวๆเป็นยังไงครับตัวนี้พันธุ์เนี้ยแบล็คซาโกเต้พันธุ์เนี้ยมันแตกต่างจากพันธุ์อื่นนอกจากเรื่องของไม่มีเมล็ดแล้วมีเรื่องของอะไรครับ
ตัวนี้ผลมันจะใหญ่ใหญ่มากๆแล้วมันดกมาก ถ้าหลังจากที่เขาติดผลแล้วเนี่ย12 เดือนเนี่ยคุณไปแหงนดูทุกเดือนเนี่ย ไม่ขาดต้นเลยครับ
แสดงว่าออกเป็นทวายตลอดเลยเหรอหรือไง
12 เดือนน่ะมีทั้ง12 เดือนแล้วก็เต็มต้นเลยไม่ใช่วลาบลาย
อ๋อเหรอ
ลูกเบาๆอันนี้แต่งแล้วนะ
อันนี้ดูนะฮะดูนะฮะ ใหญ่เบิ้มเลย
ถ้ายังไม่แต่งอ่ะน่าจะตกประมาณโล 2
โอ้โห
เนี่ยนะครับ
ใหญ่บึ้มนี่ให้ดูรูปแล้วนะครับของจริงของจริง
ใช่ เอางี้ยกง่ายๆอันนี้คือมือผม หัวลายขนาดไหนแต่จับแล้วอ่ะมันไม่โผล่
โอ้โห ไม่เห็นมือเลยครับไม่เห็นนิ้วเลยโอ้ใหญ่กว่าหน้าอีกครับนี่กะคำนวณคะเนว่าประมาณเท่าไหร่ฮะลูกนี้
นี่ครับใช่ใช่ ใช่ แต่งแล้วก็น่าจะประมาณสักโล 2
โลสอง
ครับ
เคยเจอใหญ่สุดเท่าไหร่
นี่แหละประมาณเนี้ย
ประมาณนี้ใช่ไหม
แต่ไม่แน่ผมเลี้ยงแบบเทวดาด้วย ไม่ได้บำรุงอะไรปุ๋ยก็ไม่ให้
ปลูกเทวดาแสดงว่าเราสามารถปลูกได้ทุกภาคไม้ยืนต้น
ยืนต้น ตั้งแต่ผมทำไม้มาเนี่ย เพิ่งเห็นไม้ตัวเนี้ยยังไม่เคยเห็นใบไหม้เลย เมื่อเมษาที่ผ่านมาไม้อื่นมาทนทนยังร่วงพลาวไอ้นี่ก็ไม่เห็นร่วงไม่เห็นไหม้สักใบ
โอ้ แสดงว่าทนแรงมาก
ได้ทั่วไปผมก็ปลูกที่จังหวัดนนท์นี่แหละ
เขาชอบน้ำไหมฮะ
ผมรดน้ำวันละครั้ง
รดน้ำวันละครั้งแสดงว่าไม่ต้องบ่อยเท่าไหร่
ใช่
ไม่อยู่ก็ไม่ต้องรดได้หรือว่าปลูกได้ทั่วไปภาพที่เขาอยู่ในอเมริกาใต้หรือว่า
ใช่พูดตรงนั้นไม่รู้ นั่นแหละประมาณทางนั้นอย่างนั้นแหละ
อะไรด้วยเลย บางครั้งอาจจะอยู่กึ่งกลางระหว่างทะเลทราย
ใช่ ดอกก็สวยและดอกแปลกรูปร่างแปลกสวย
สีอะไรครับพี่
สีเขียวอ่อนๆจะเกือบจะอมเหลืองแต่พอบานแล้วน่ะ สีเหลืองไส้น้ำตาล
อ่ะเดี๋ยวคราวหน้าคราวหลังเนี่ยเราจะพาไปชมต้นจริงๆแล้วก็
ท้าได้เลยนะ ให้นัดกันมาเนี่ยคนละเดือนว่ามันจะมีลูกครบทุกเดือนไหม
เอางี้เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาดูกันทุกเดือนเลยดีกว่าว่าวันนี้เราจะมาดูเนี่ยว่ามีไหม
ใช่
เราอย่างนี้ดีกว่าจะได้เห็นกันชัดๆว่า
3 อาทิตย์เลยใช่
ไม่ได้โกหก
ใช่
ไม่ได้โม้
นี่นั่นแหละ
โอเคครับถ้าอยากได้ของแท้
น่าจะ3 โล
ของดีของแท้ติดต่อทางลุงแดงมานะครับ
ใช่
ประวัติของตัวนี้มันเข้ามาเมืองไทยนานหรือยังหรืออะไรยังไง
ไม้ตัวนี้ก็น่าจะเข้ามานานกันพอสมควรแล้วนะแต่ว่ามันก็จะไม่มีแพร่หลายในท้องตลาดมันเราได้สนใจเนื่องจากว่ามันมีหลากหลายสายพันธุ์ เราสนใจตัวเดียวคือต้นที่มันผ่าแล้วไม่มีเมล็ดเท่านั้น
แสดงว่าส่วนใหญ่มีเมล็ด
ครับ
แต่ตัวนี้ไม่มีเมล็ด
ใช่ครับ หลังจาก ได้มาแล้วเนี่ยเราก็เอามาปลูกพอออกผลเนี่ยเราก็มาเทชิมดูว่ารสชาติมันเป็นยังไงรสชาติมันก็จะคือมีหวานแต่หวานมาก หวานไม่มาก มันเหมาะสำหรับคนที่ ยังไง กินเป็นแบบเขาเรียกอะไรคีโตอะไรแบบผมก็ถ้าคนชอบหวานอ่ะพอผ่าปุ๊บเอานมข้นราดตักกินได้เลยครับ อย่างนี้เลย
น้ำผึ้งได้ไหม
น้ำผึ้งได้ครับ
ก็จะเหมือนคล้ายๆอะโวคาโดอะเนาะ ผมว่ามันรสชาติมันนัวๆคล้ายๆอะโวคาโดแต่อร่อยกว่ามันหวานกว่ามี
ก็คือผลไม้ตัวเนี้ย แล้วก็ตอนนี้ มีคนสนใจเยอะไปทั้งผลทั้งต้น แล้วใครที่ ได้กินแล้วเนี่ย มันวางช้อนไม่ได้
ทานเล่นได้ทานอะไรได้เป็น
ได้ครับได้ตลอดครับ ประโยชน์มันก็มหาศาลพอสมควรไฟเบอร์ก็เยอะ
ดีจริงของเขา
เอาจ้ นี่แหละครับ
วันนี้เรามาดูกันนะครับแบล็คซาโกเต้นะครับเป็นผลไม้ที่มีเนื้อสัมผัสเหมือนวิปครีมช็อกโกแลตใช่ไหม
น่าจะประมาณนั้นน่ะ
วันนี้เดี๋ยวเราจะลองผ่าชิมกันว่ารสชาติมันจะเหมือนอย่างที่ล่ำลือจริงหรือไม่โอ้โห เนื้อโคตรเนียนเลยดูเนื้อมันชัดๆดำกริบ ยังก็เฉาก๊วยแต่เราลองชิมเนื้อมันก่อน รสชาติมันนัวๆมันๆคล้ายๆอะโวคาโดผสมช็อกโกแลตแต่ก็อร่อยนะ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีคุณค่าทางอาหารเยอะมาก เขาขายกันโลเท่าไหร่ครับเนี่ย
แต่ผมขาย1,600แต่จะขาย2,025 บาทแล้วผมไม่รู้
โลละ1,600ครับ ต้อง pre-order นะครับไม่ได้ว่ามีกันตลอดนะครับ เขามาเท่าไหร่ขายหมด
ดำมากว่ามันดำขนาดแรก
ดูเนื้อมัน มันวาวน่ารับประทานมากแบล็คซาโกเต้นะครับอย่าเรียก พร็อพช็อกโกแลตนะครับเพราะว่ามันมีมูลค่าแล้วก็มีความสวยงามมากกว่าช็อกโกแลตคนสนใจนี่จะติดต่อ
โทรดีกว่า
ลุงแดงได้ไงเอ่ย092
0924253452
โอเค
อย่างเงี้ยชัดเจน